ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอศรัทธาในสิ่งที่ผมกำลังทำชิโร่ อิมโมบิเล่หากย้อนเวลากลับไปในช่วงก่อนที่ฟุตบอลอิตาลีจะเปิดฤดูกาล 2019-2020 แล้วมีคนมาบอกคุณว่าดาวซัลโวสูงสุดของเวทีกัลโช่เซเรียอาและระดับทวีปยุโรปในซีซั่นนี้จะเป็นชื่อของดาวยิงวัย 30 ปีที่มีนามว่าชิโร่ อิมโมบิเล่ของสโมสรลาซิโอซึ่งบางทีคุณอาจจะถูกมองว่าเพ้อเจ้อเพราะหากจะว่าไปชื่อเสียงของกองหน้าผู้มีถิ่นเกิดอยู่ตีนภูเขาไฟที่มีชื่อว่าเวซูเวียสอย่างอิมโมบิเล่นั้นนะครับแทบไม่มีใครรู้จักหากว่าคุณไม่ได้ติดตามฟุตบอลเกาโชอย่างเหนียวแน่นเปรียบเทียบง่ายๆครับระหว่างชิโร่ อิมโมบิเล่กับคริสเตียโน โรนัลโดของยูเวนตุสชื่อของใครจะได้รับการให้น้ำหนักมากกว่ากันในการคว้าตำแหน่งดาวยิงสูงสุดเชื่อว่า90%ย่อมตอบเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าต้องเป็นโรนัลโดเท่านั้นแต่จะว่าไปแล้วนะครับหากไล่ย้อนดูประวัติการค้าสตั๊ดของเขาจะพบว่าเส้นทางอาชีพของชิโร่ อิมโมบิเล่ไม่ต่างอะไรกับการขึ้นรถไฟเหาะตีลังกาที่ฉวัดเฉวียนขึ้นลงซัดเซพเนจรไปเรื่อยไม่เป็นหลักเป็นแหล่งหลังจากที่เขาเริ่มต้นเล่นฟุตบอลในระดับท้องถิ่นกับทีมแถวบ้านเกิดก่อนจะได้เข้าร่วมทีมระดับเยาวชนของลอสโซเนลี่ซึ่งไม่ใช่ลอสโซเนลี่ของทีมใหญ่อย่างเอซีมิลานครับแต่เป็นลอสโซเนลี่ของทีม ASD ซอเรนโตซึ่งให้ฉายาเหมือนกันกับยอดทีมแห่งเมืองมิลานเพราะมีสีเสื้อเหมือนกันซึ่งก่อนหน้าจะมาซอเรนโตได้เขาก็ต้องพบกับความผิดหวังมาแล้วถึง2ครั้งกับการโดนปฏิเสธจากเอมโปลีและสโมสรซาแลนิตาน่าที่มองว่าเขานั้นไม่มีศักยภาพมากพอและหากคุณไปลองค้นหาประวัติหรือว่าตัวเลขสถิติของเขาจะพบว่าส่วนใหญ่จะถูกเริ่มบันทึกตอนปี 2008 ซึ่งเขามีโอกาสได้ย้ายมาเป็นนักเตะในสังกัดของสโมสรยูเวนตุสในตอนที่อายุ 18 ปีแต่สาเหตุที่ทำให้เขาสามารถก้าวไปอยู่ในทีมยักษ์ใหญ่ของประเทศได้นั้นมีน้อยคนนะครับที่จะรู้ว่ามันเริ่มต้นมาจากผลงานการเล่นของเขาในฤดูกาล 2007-2008 กับสโมสรโซเลนโตที่เขายิงได้มากถึง 30 ประตูโดยในตอนนั้นครับอิมโมเบเล่ถูกยูเวนตุสซื้อตัวมาร่วมทีมด้วยเงิน 80,000 ยูโรโดยมีชิโร่ เฟเรล่าอดีตตำนานนักเตะของทีมชาติอิตาลีเป็นคนแนะนำแต่การมาร่วมทีมม้าลายมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวังไว้ครับอิมโมเบเล่นั้นต้องเริ่มต้นจากการเล่นกับทีมระดับเยาวชนของพิมาเวล่าแต่ตัวเขาในวัยนั้นนะครับยังไม่ถึง 20 ปีก็ดันทำผลงานได้อย่างดีในการยิงไปถึง 13 ประตูจากการลงสนาม 27 เกมแถมยังมีส่วนสำคัญในการพาทีมเยาวชนม้าลายคว้าแชมป์ทัวร์นาเมนต์เวเลโจครับซึ่งเป็นการแข่งขันของระดับเยาวชน 2 ปีซ้อนทว่าแม้ผลงานจะดีแต่เขาก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่มากนักโดยตลอด 2 ปีเขาเล่นให้กับยูเวนตุสในระดับซีเนียร์ไปเพียง 5 เกมและยิงไม่ได้สักประตูเดียวหลังจากปี 2010 เป็นต้นมาชีพจรลงเท้าชิโร่ อิมโมบิเล่อย่างหนักเพราะการไม่อยู่ในสายตาของกุนซือทีมชุดใหญ่ทำให้เขาต้องร่อนเร่ไปกับทีมเล็กๆในรูปแบบยืมตัวโดยฤดูกาล 2010-2011 เขาโดน2สโมสรอย่างเซียนาและกอสเซโต ทีมระดับซีรีส์บียืมตัวไปเล่น ต่อมาก็เป็นเปสคาร่าที่เช่ายืมเขาไปล่าตะข่าย ซึ่งในถิ่นเปสคาร่านี่เลยครับที่เป็นสถานีลูกหนังแห่งแรก ซึ่งเขาสามารถปล่อยของโชว์ฟอร์มการถล่มประตูได้อย่างถล่มทลาย จนคว้าดาวซัลโวซีรีส์บีที่จำนวน 28 ลูก และพาทีมเป็นแชมป์ลีกรองของอิตาลี และเลื่อนชั้นสู่เกาโชซีรีอาได้สำเร็จ ซึ่งทีมชุดนั้นของเปสคาร่านอกจากอิมโมเบเล่แล้วนะครับ ยังมีโลเซนโซอินซิเย่กับมาโกเวเลติ ที่แฟนบอลคุ้นชื่อกันดีในปัจจุบันอยู่กับทีมชุดนั้นด้วย แต่ทว่าอิมโมเบเล่นั้นนะครับไม่ได้ไปต่อกับเปสคาร่าเพราะว่าฤดูกาลต่อมายูเวนตุสต้นสังกัดที่แท้จริง ได้นำเอาสัญญากรรมสิทธิ์ในตัวของอิมโมเบเล่ไปขายให้กับเจนัวครึ่งหนึ่ง และต่อมายูเวนตุสก็ขายสัญญาครึ่งหนึ่งของฝั่งตัวเอง ให้กับโตริโนทีมร่วมเมือง ซึ่งการกระทำเช่นนี้ นั่นแปลว่ายูเวนตุสไม่ได้มองเห็นค่าในตัวของอิมโมเบเล่เลย จึงปล่อยให้กับคู่ปรับร่วมเมือง ได้ตัวไปใช้งานแทนโดยไม่สนว่าจะกลับมาเป็นหอกข้างแคร่ในวันข้างหน้าหรือไม่ และฟอร์มการถล่มประตูของเขาก็กลับมาอีกครั้งในฤดูกาล 2013-2014 โดยอิมโมเบเล่พาทีมกระทิงหิน จบอันดับที่ 7 พร้อมทั้งผลงานเป็นดาวยิงสูงสุดประจำฤดูกาลทั้งส่วนของทีมและของลีกที่จำนวน 22 ลูก พร้อมทั้งถูกเรียกติดทีมชาติครั้งแรกในปี 2014 แต่หลังจากที่ฉายฟอร์มเด่น คราวนี้ครับชีพจรของเขาก็ลงเท้าอีกครั้ง และนำพาเขามาร่วมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งในถิ่นเสือเหลือง แม้เขาจะได้แชมป์ DFL Super Cup แต่ยอดการยิงประตูของเขาก็ลดลงไปมากถึง 13 ลูกจากซีซั่นล่าสุด ก่อนจะโดนปล่อยตัวให้กับเซบีย่าและโตริโนยืมตัวไปเล่นในช่วงฤดูกาล 2015-2016 ถ้าไล่ๆดูแล้วนะครับ ก็จะพบว่าอายุแค่ 25 ปีของอิมโมเบเล่ผ่านต้นสังกัดไม่ซ้ำกันมากถึง 8 สโมสรเข้าไปแล้ว สาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาปักหลักกับที่ใดได้ไม่นาน ก็มาจากปัญหาคาราคาซังเรื่องของสัญญาของเขา ที่ถูกแบ่งครึ่งให้กับ 2 ทีมเป็นเจ้าของ และทั้ง 2 ทีมก็หาข้อตกลงร่วมกันไม่ได้ จนตัวเขาเองก็เคยให้สัมภาษณ์ว่า บางทีผมก็เหนื่อยที่ต้องย้ายไปย้ายมา มันทำให้ชีวิตผมดูไม่เป็นหลักเป็นแหล่งเลย แต่ฝันร้ายก็จบลงครับ เมื่อลาซิโอยื่นมือเข้ามาในปี 2016 โดยจ่ายเงินค่าตัว 8 ล้านยูโร แถมเงินค่านายหน้าให้กับบริษัทเกียร์เวิลด์ซึ่งเป็นผู้จัดการของนักเตะอีก 700,000 ยูโร และนับจากวันนั้นมาชิโร่ อิมโมเบเล่ก็เหมือนได้พบกับสถานที่ที่เหมาะสมกับเขา และเขาสามารถจะอยู่ยงปักหลักกับทีมได้นานกว่าที่เป็นมา ตลอด4ฤดูกาลหลังสุดที่ผ่านมาในสีเสื้ออินซีแห่งกรุงโรม อิมโมเบเล่สร้างผลงานการยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง และรักษามาตรฐานเอาไว้ไม่เคยตกหล่น จนได้ชื่อว่าเป็นดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรประจำฤดูกาลมาตลอด 4 ปีหลังสุด ฤดูกาล 2016-2017 ซีซั่นแรกเขากดไปถึง 26 ลูก จากการลงสนามรวมทุกรายการ และพาทีมจบอันดับที่ 5 และเป็นรองแชมป์โคปาอิตาเลีย ฤดูกาล 2017-2018 เขาพาทีมจบอันดับที่ 5 เหมือนเดิม แต่ยอดประตูรวมที่เขาทำได้ พุ่งสูงขึ้นมาเป็น 41 ลูกรวมทุกรายการ เขาพาทีมเข้าถึงรอบรองโคปาอิตาเลีย และรอบ 8 ทีมสุดท้ายยูโรปาลีกฤดูกาล 2018-2019 แม้ยอดการทำประตูรวมทุกรายการจะลดมาเป็น 19 ลูก แถมอันดับในตารางเกาโชก็ร่วงลงมาจบอันดับที่ 8 แต่เขาก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียได้ ฤดูกาล 2019-2020 ที่เพิ่งปิดฉากลงไป ถือเป็นฤดูกาลที่ชิโร่ อิมโมบิเล่ฟอร์มร้อนแรงที่สุด ด้วยการที่เขาพาทีมลาซิโอมีลุ้นเบียดบี้แย่งแชมป์กับยูเวนตุสก่อนจะมาแผ่วปลายตอนที่ฟุตบอลกลับมารีสตาร์ทหลังจากเบรกหนีไวรัสไปร่วม 3 เดือน โดยสถิติอันยอดเยี่ยมของเขาในซีซั่นนี้ ก็คือการไม่เคยปืนฝืดติดต่อกันเกิน 2 นัด ในตลอด 37 เกมลีกที่เขาลงสนาม และมีช่วงหนึ่งครับที่เขารัวกระสุนต่อเนื่องถึง 9 เกมติด เขายิงไปถึง 13 ประตู ในช่วงเดือนกันยายนจนถึงเดือนธันวาคมปีก่อน แถม 5 เกมหลังสุดในลีก เขายังกดไปถึง 8 ประตู ก่อนที่สุดท้ายครับ เขาจะพาทีมอินทรีฟ้าขาวจบซีซั่นด้วยอันดับที่ 4 และได้ตั๋วไปลุยแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า และมากกว่านั้นครับ คือจำนวนประตู 36 ลูกใน 37 เกมลีก ยังถือเป็นสถิติสูงสุดประจำซีซั่นนี้ของเวทีฟุตบอลอิตาลี และเป็นรางวัลดาวซัลโวสูงสุดของลีกครั้งที่ 3 ที่เขาทำได้ รวมไปจนถึง 39 ประตูรวมทุกรายการ ส่งให้ชื่อของเขาเอาชนะยอดดาวยิงชื่อดังอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ลิโอเนลเมสซี่ เนย์มาร์ คีเลียน เอ็มบัปเป้ และคริสเตียโน โรนัลโด จนก้าวไปคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดของทวีปยุโรป หรือรางวัลรองเท้าทองคำนั่นเอง ซึ่งก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไม การที่เขายิงประตูรวมได้น้อยกว่าเลวานดอฟสกี้แต่ถึงคว้ารางวัลมาได้ เพราะรางวัลนี้นะครับมีการนำเอาจำนวนประตูและเรตติ้งของลีกในแต่ละชาติมาหารเอาค่าสัมประสิทธิ์ซึ่งอิโมเบเล่นั้นได้ไปถึง 72 แต้ม และดูเหมือนในที่สุดชิโร่ อิโมเบเล่จะได้พบเจอกับสถานที่ที่เขาสามารถลงหลักปักฐานได้อย่างต่อเนื่องยาวนานเสียที ซึ่งตัวเขาเองก็กล่าวว่า ผมภูมิใจที่ได้รางวัล และมีความสุขอย่างมาก ที่ในที่สุด ผมก็ได้เจอที่ที่ผมจะสร้างประวัติศาสตร์ได้สักที บางทีอาจจะเป็นเพราะว่า ผมศรัทธาในสิ่งที่ผมกำลังทำฝันของผมจึงกลายเป็นจริง เหมือนกันกับพวกคุณถ้ามุ่งมั่นกับสิ่งที่ฝัน และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค วันหนึ่ง เป้าหมายที่คุณวางไว้ก็จะสำเร็จจนได้ อย่างที่บอกไปในตอนต้นครับว่า ถ้าย้อนไปตอนต้นฤดูกาลและมีใครมาบอกว่าอิโมเบเล่จะสามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดทั้งในลีกอิตาลีและระดับทวีปยุโรป คนคนนั้นอาจจะมองว่าเพ้อเจ้อแต่บางครั้งครับ การที่ใครสักคนมีศรัทธากับสิ่งที่เขากำลังจะทำเหมือนเช่นที่อิโมเบเล่ได้บอกว่า ถ้าแค่ไม่ยอมแพ้ให้กับโชคชะตา หรืออุปสรรคที่พัดพาให้ชีวิตต้องระหกระเหินไปมา จนไม่เป็นหลักแหล่ง วันหนึ่งคุณจะเจอกับสถานที่ที่เหมาะสมกับคุณ และวันหนึ่ง คุณจะเปลี่ยนความเพ้อเจ้อที่คนนอกนั้นมองมา และเปลี่ยนความเพ้อเจ้อเหล่านั้น ให้เป็นแรงผลักดัน ในการสานความฝันให้กลายเป็นจริงได้สำเร็จ และนี่คือเรื่องราวของชิโร่ อิโมเบเล่ดาวซัลโวรองเท้าทองคำแห่งทวีปยุโรปคนล่าสุดครับ และก่อนจากกันไป อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมไฮไลท์การยิงประตูของอิโมเบเล่เพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาคู่ควรกับรางวัลนี้จริงๆครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ และอย่าลืมครับ หากคุณรู้สึกว่าฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลเมื่อไหร่ เราคือเพื่อนกันครับ วันนี้ผมต้นตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ คุณสามารถสนับสนุนตัวเทพฟุตบอลได้ง่ายๆครับ ใน Facebook กดไลค์กดแชร์คลิป ส่วนใน YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของตัวเทพฟุตบอลครับ ขอบคุณครับ